สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องบ้านเฮาสู่ขู่สู่คนนะคะมื้อนี้ค่ะมาพอกับนิดานะคะบ้านสวนของขวัญเฮาค่ะพ่อพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้นะคะ อากาศดีๆนะคะ ฝนป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะคิดฮอดพ่อพี่น้องหลายๆค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องของการซื้องัวออนไลน์นะคะพ่อพี่น้อง ทุกมื้อนี้นะคะ การสื่อสารกับกว้างขึ้นนะคะพ่อพี่น้องค่ะกะมีการซื้องัวขายงัวควายออนไลน์นะคะบ่ว่าจะเป็นกลุ่มต่างๆนะคะ และการนิดานะคะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่มักซื้อมักขายนะคะงัวออนไลน์นะคะ เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่คลั่งไคล้เรื่องนี้พร้อมนะคะพ่อพี่น้องค่ะอ่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะเออข้อดีก็คือว่าบางเทื่อนะคะ อ่ะเฮาบ่มีเวลาเนาะเฮาบ่มีเวลาไปย่างตลาดจั่งซี้นะคะ หรือว่าอ่า เฮาเบิ่งเฮาเฮาเบิ่งงัวแล้วนะคะเฮาเห็นโตเห็นอิหยังของเขาแล้ว แล้วเฮาก็เอออาจจะถูกใจเนาะแล้วเฮาก็จั่งไปเบิ่งโตจริงนะคะพ่อพี่น้องค่ะแบบนี้ก็ได้คือกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็มีข้อเสียนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะ พามาเบิ่งกันนะคะว่าซื้องัวออนไลน์จั่งใดนะคะบ่ให้ถูกต้มถูกตั๋วนะคะพ่อพี่น้องค่ะ อืมนิดาอยากให้พ่อพี่น้องนะคะ เบิ่งชัดๆก่อนนะคะพ่อพี่น้องค่ะ เออเฮาเห็นโปรไฟล์นะคะ แล้วเฮาก็เข้าไปเบิ่งในโปรไฟล์เนาะว่า เออเฟซนี้นะคะ กลุ่มนี้มีการเคลื่อนไหวเนาะบ่นะคะ มีตัวตนบ่อ่ะเฮาเบิ่งข้อมูลนะคะเฮาเบิ่งโปรไฟล์เนาะเฮาเบิ่งอ่าลักษณะงัวเบิ่งภาพถ่ายด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง แล้วก็ เบิ่งวิดีโอนะคะ เบิ่งว่าอ่าบุคคลนี้มีตัวตนจริงๆบ่นะคะ ก่อนที่เฮาจะโอนเงินมัดจำก่อนที่อ่าเฮาจะตกลงนะคะ เฮากะขอวิดีโอคอลเบิ่งก่อนก็ได้นะคะพ่อพี่น้องค่ะ เงินหลักหมื่นหลักแสนนะคะ <laughs> เฮาก็จำเป็นต้องแบบถามสอบถามข้อมูล สอบถามรายละเอียดนะคะหลายๆนะคะพ่อพี่น้องค่ะ อืม ซึ่งผู้ขายนะคะก็ต้องมีความชัดเจนในเรื่องนี้กับผู้ซื้อนะคะ ในส่วนของการซื้อวัวออนไลน์เนาะอ่าหลายท่านก็ อาจจะเคยนะคะพ่อพี่น้องค่ะ เออ นี่ดาต้องขอโทษนะคะ หลายท่านเนาะอาจจะเคยถูกต้มถูกตั๋วถูกเอ่อโดนหลอกโอนเงินมัดจำอีหยังประมาณนี้นะคะพ่อพี่น้องค่ะ ลักษณะการถูกต้มถูกตั๋วก็คือประมาณว่า อ่าให้ลูกค้าโอนเงินมาก่อน โอนเงินมัดจำก่อนนะคะ โดยที่บ่ บ่รู้รายละเอียดชัดเจนนะคะพ่อพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนเฮาจะซื้อนะคะเฮากะต้องเบิ่งรายละเอียดนะคะวิดีโอคอลนะคะโทรไปสอบถามนะคะและถ้ามีเวลากะ ขอพิกัดขอพื้นที่นะคะแล้วก็ไปเบิ่งงัวด้วยตัวเองนะคะอืม เพราะว่า อ่า จริงๆแล้วอ่ามันก็เงิน ค่อนข้างสูงนะคะการซื้อขายงัวเนาะเพราะฉะนั้นเฮาควรที่จะเบิ่งโตจริงนะคะพ่อพี่น้องค่ะบางเทื่ออาจจะถ่ายรูปออกมาอย่างสวยนะคะเพราะแต่เอออ่าผู้ขายมาส่งนะคะเออมันภาพไม่ตรงปกนะคะพ่อพี่น้องค่ะตัวจริงอ่ะตัวจริงบ่ตรงปกนะคะมันก็จะมีปัญหาในเรื่อง ในในในส่วนนี้ได้นะคะพ่อพี่น้องค่ะและก็อีกอย่างหนึ่งเนาะการซื้อขายงัวของเฮานะคะอย่างเช่นว่างัวทองบ่อย่างเสียนะคะงัว งัวอ่า ถ้าผู้ขายบอกว่างัวทองนะคะก็ต้องมีการรับประกันนะคะพ่อพี่น้องค่ะหรือว่าในกรณีที่เฮาจะโอนเงินมัดจำเนาะ ในกรณีที่เฮาจะโอนเงินมัดจำเฮาก็อาจจะเฮ็ดหนังสือนะคะสัญญาเนาะซื้อขายนะคะเฮ็ดหนังสือโอนเงินมัดจำนะคะแบบนี้ก็จะชัวร์นะคะเอาไว้พี่น้องค่ะเบิ่งชื่อเบิ่งโปรไฟล์เบิ่งนามสกุลดีๆนะคะแล้วก็เบิ่งพิกัดดีๆนะคะพ่อพี่น้องค่ะ จังจะบ่ถึกต้มถึกตั๋วเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดีหลายค่ะพ่อพี่น้องค่ะอ่านนิดาขอบอกในส่วนของเรื่องผู้ขายนะคะนิดาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อ่าขายงัวออนไลน์คือกันนะคะพ่อพี่น้องค่ะอืม เพราะว่าบางเทื่อเฮาบ่สะดวกที่จะไปตลาดเนาะ เออเฮากะบางเทื่อเฮากะมีมีมีงัวมีหยังสีเฮากะเปิดแบ่งขายออนไลน์หรือว่าลงใน YouTube จังซี่นะคะหรือว่าใน เฟสบุค อีหยังซี่เนาะเออใน ไลน์ ในหยังซี่ละค่ะพ่อพี่น้องค่ะอืมในส่วนของผู้ขาย ผู้ขายต้องชัดเจนนะคะผู้ขายต้องชัดเจนกับลูกค้านะคะลูกค้าขอเบิ่ง ตรงงัวขอเบิ่งวิดีโอขอเบิ่งท้ายขอเบิ่ง อ่า ด้านข้างด้านหน้าบ่ว่าจะเป็นการวัดส่วนสูงนะคะเราต้องชัดเจนกับลูกค้าเนาะในส่วนในส่วนนี้นะคะเพราะว่าการซื่อสัตย์น่ะเฮากะจะอยู่ไปได้ยาวๆเฮาจะอยู่ไปได้โดนๆนะคะพ่อพี่น้องค่ะอ่าคิดเบิ่งใจเขาใจเฮาเนาะ <laughs> เออทั้งผู้ซื้อผู้ขายเลยเนาะค่ะพ่อพี่น้องค่ะอืม ถ้าผู้ขายอยากมาเบิ่งว่าด้วยตัวจริงอ่าอยากกะบอกพิกัดที่ชัดเจนนะคะเบอร์โทรศัพท์อ่าแชทอหย่างต่างๆนานานะคะเขาต้องชัดเจนกับลูกค้าเนาะและการในเรื่องของการมัดจำงัวนะคะอืมนิดาก็จะ อ่ามีหนังสือ สัญญานะคะหนังสือสัญญาซื้อขายหนังสือสัญญาจองวางเงินมัดจำนะคะเพื่อความชัวร์ทั้งฝ่ายซื้อและฝ่ายฝ่ายขายที่จะบ่ได้เบี้ยวกันนะคะพ่อพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะนี่ก็เป็นอีก อ่าหลักการ ของนิดาเองนะคะพ่อพี่น้องค่ะ อ่าที่ที่สวนของนิดาที่ฟาร์มที่ของที่ฟาร์มของขวัญเฮาเนาะจะเฮ็ดแบบนี้นะคะพ่อพี่น้องค่ะเพราะว่ามันก็จะสบายใจทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะคะเพราะว่านิดาเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทั้งซื้อทั้งขายนะคะงัวออนไลน์นะคะบ่ว่าจะเป็นในกลุ่มงัวต่างๆนะคะในกลุ่มบามันใน YouTube ในเฟซใน ไลน์ ใน ไอ จี จังซี่นะคะเออ <laughs> เฮากะจะสะดวกนะคะพ่อพี่น้องค่ะบางเทื่อเฮาบ่มีเวลาที่จะไปตลาดเนาะเฮากะอ่าเฮ็ดหลายอย่างนะคะพ่อพี่น้องค่ะ <laughs> เออ นี่แหละค่ะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เออเฮาเฮ็ดจังไดเฮาจังจังจะบ่ถูกตั๋วนะคะพ่อพี่น้องค่ะกะลองอ่าเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังซื้อขายงัวทางออนไลน์เนาะอืมความซื่อสัตย์มาเป็นที่หนึ่งนะคะพ่อพี่น้องค่ะเพราะว่าเออซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคะพ่อพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้นะคะนิดากะเอาวิธีการซื้องัวซื้องัวขายงัวทางออนไลน์นะคะ ที่ <laughs> ที่บ่ให้ถึกต้มถึกตั๋วนะคะมาแชร์มาให้พ่อพี่น้องนะคะได้ชมนำกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งติ๊งๆนะคะไว้ให้นิดานำเด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านิดาจะมีวิธีการเบิ่งตำหนิงัวนะคะคลิปหน้านะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ